ด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านเลือกเป็นไมโครไพล์นะครับ ยาวไปถึงหลังบ้านเลย ซึ่งพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าไม่ทรุดแน่นอน 100% นะครับ ต่อด้วยนะครับแผงระแนงสูงนะครับ ตรงนี้ทำตั้งแต่ขอบรั้วนะครับ สูงขึ้นไปนะครับ ต้องบอกว่าสูงจริงนะครับ ก็คือถ้าวัดจากพื้นเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณเกือบ3 เมตรนะ เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ ฝ้าเราก็ทำแล้วเป็นฝ้าฉาบเรียบเลยสวยงามเลยนะครับแต่ต้องบอกงี้ครับว่ากระเบื้องผนังตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเลือกลายได้สวยงามมากๆนะครับ สวยจริงๆเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ top ด้วยหินแกรนิตนะเป็นสีดำหมดเลย แต่หน้าตรงนี้ปูด้วยเป็นแผ่นแกรนิโต้นะครับ แต่ข้างบนเป็นหินแกรนิตนะอ่ะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชลลดา ซอยวัดลาดปลาดุกหลังนี้เลย ชลดานะครับ ต้องบอกว่าอยู่ซอยวัดลาดปลาดุก บางบัวทอง นนทบุรีนะครับ หลังนี้มาถ่ายแล้วหลายต่อหลายคลิปเลยครับ มาถ่ายตั้งแต่ตอนที่ลงเสาเข็มเลยคุณผู้ชม ตอนที่ลงเสาเข็มตอนนั้นเป็นเสาเข็มไมโครไพล์เนาะก็ลงรอบบ้านเลยนะครับ แล้วก็มาถ่ายตอนที่กำลังทำเขื่อนนะ ตอนนั้นทำเขื่อนก็คือต้องบอกว่าดินรอบๆบ้านเนี่ยมันทรุด นะครับ พอทรุดเสร็จจากนั้นดินก็สไลด์ไปในตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านก็เป็นโพรงนะครับ ดังนั้นการแก้ปัญหาคืออธิบายไปแล้วคลิปนั้นคนดูหลักหมื่นเลยหลายหมื่นเลยทำเขื่อนรอบบ้านแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าใครซื้อบ้านเดี่ยวผมบอกให้เลยว่าเจอทุกหลังแน่นอน 100% นะครับ ถ้ายังไงก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันต้องบอกว่าใกล้จะส่งงานเต็มที่แล้วนะครับ งานก็เดินไปอย่างรวดเร็วเนาะตอนนี้เหลือเก็บรายละเอียดเก็บ detail เก็บยาแนว เก็บ defect เล็กๆน้อยๆนะครับ หลังนี้ renovate ทั้งหลังเลย ทาสีใหม่ภายนอกทาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อเติมหน้าบ้าน หน้าบ้านตรงนี้จะเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับ ซึ่งเป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะ ส่วนตรงนี้นะครับ ทำ slope ทางขึ้น slope ทางขึ้นเนี่ยเราพิเศษให้เลยคือ เรามีการ นะครับเซาะร่องปูนให้ด้วยนะครับ เป็นบากปูนเซาะร่องนะครับ ออกไปให้ขนานนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า slope เนี่ยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็เวลารถยนต์เนี่ยสามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าอะไร เนื่องจากตัวบ้านเนี่ยเขาทำการลงเสาเข็มตรงโรงรถยกสูงขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะต้องทำ slope เพื่อที่จะค่อยๆไต่ขึ้นไป ไม่งั้นรถยนต์ก็จะติดตรง skirt นะครับ ในการเกลี่ยมุมตรงนี้คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมเราปาดเฉียงออกเลย นะครับ detail เล็กๆน้อยๆเราก็ดูแลให้นะครับ ต้องบอกว่าเนียนจริงๆ ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมจะไปตกใจนะท่อ PVC ยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้เราจะทำการใส่ข้องอเพิ่มนะครับ แล้วก็บากมาติดกับเสาแผงด้านหน้าตรงนี้นะครับ เสาแผงตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ใช้เป็นเสาขนาดใหญ่เลยนะครับ4คูณ4 2นอกนิ้วคูณนิ้ว5ในใส่บัวข้างบน2เส้นอีกโอ้โหจัดเต็มพิเศษเลย ต่อมาประตูก็ทำให้ด้วยเอาหมดเลย นะครับมุดมือถึงด้ามจับประตู นะครับใส่ไม้ตกแต่งด้วยนะครับเป็นไม้รั้วมาตกแต่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างล่างนะครับเป็นล้อสแตนเลส ต้องบอกว่าเราเอาประตูเก่ามา renovate นะครับไปแล้วดันโอ้โหสุดยอดเรียบร้อยนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ตรงนี้ทั้งหมดเลยปูกระเบื้องแต่ก่อนจะปูกระเบื้องตรงนี้ลงเสาเข็มนะครับเป็นปูพรมเสาเข็มปูพรมเป็นหกเหลี่ยมซึ่งหกเหลี่ยมเนี่ยสามารถ มีโอกาสในการทรุดตัวได้แต่ มันก็เป็นข้อดีนะมันจะทรุดช้าดีกว่าไม่ลงนะครับแรกเริ่มทันทีตรงนี้ ทรุดหมดเป็นโพรงหมดเลยนะครับถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะต้องบอกว่าเป็นโพรงหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับและต่อมาคุณผู้ชมด้านตรงนี้นะครับตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านเลือกเป็นไมโครไพล์นะครับยาวไปถึงหลังบ้านเลยซึ่งพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าไม่ทรุดแน่นอน 100% นะครับต่อด้วยนะครับแผงระแนงสูงนะครับตรงนี้ทำตั้งแต่ขอบรั้วนะครับสูงขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าสูงจริงนะครับก็คือถ้าวัดจากพื้นเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณเกือบ3 เมตรนะสูงจริงนะครับ ตรงนี้ตลอดทางเลยคุณผู้ชมนะครับทำไปถึงหลังบ้านซึ่งสามารถทะลุออกห้องครัวได้แต่ยังไม่ต้องไปห้องครัวนะครับเราจะพาเดินไปในตัวบ้านก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นในตัวบ้านต้องบอกว่าในตัวบ้านเนี่ยเรารีโนเวทนะครับทั้งหลังเลยทาสีใหม่หมดนะครับในกระทั่งขูดร่องยาแนวนะครับแปะกระเบื้องผนังที่แตกที่เก่าเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนกระจกทุกบานเลยนะครับอ่ะเป็นยังไงตามมาดูครับก่อนจะเข้าไปคุณผู้ชมตรงนี้นะครับเป็นม้านั่งหน้าบ้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นม้านั่งที่มีความแข็งแรงมากๆเลยคุณผู้ชมนี่แน่นปึกเลยตรงนี้เป็นพนักพิงนะครับแล้วตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับความสูงระดับได้หมดนะครับมาตรฐานจริงแล้วก็ตกแต่งนะครับด้วยนี่ใช้เหล็กกล่องนะครับแล้วก็หันให้มันเป็นให้เรียกว่าอะไรให้มันเป็นคล้ายๆแบบทรงเขาเรียกว่าอะไรสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอ่ะตัดตรงนี้นะครับมันก็ดูเป็นมุมดูเป็นเหลี่ยมขึ้นสวยงามจริงนะครับ พื้นตรงนี้นะครับ เราใช้โครงสร้างของเหล็กกล่องนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไม้เทียมมาปูนะครับตรงนี้เป็นม้านั่งไม้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะครับส่วนตรงนี้คุณผู้ชม ไม้ผุแล้วนี่ผุแล้วดึงออกมาเลย วับวับวับตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นราวกันตกสแตนเลสนะครับตรงนี้ราวกันตกสแตนเลสอ่ะไปต่อคุณผู้ชม ประตูตรงนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจากประตูเดิมที่เก่าๆพังๆตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์เป็นมีเนียมตัดเข้าเฟรมเลยไม่ว่าเฟรมของคุณจะขนาดเท่าไหร่เราจะไปติดตั้งหน้างานให้เลยก็คือเข้ากับขนาดเฟรมเลยนี่ แบบนี้เลยนะครับ มาด้านนี้คุณผู้ชม ด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นกระจกบานเฟียม นะครับเราบวกมุ้งลวดให้ด้วยนี่นะครับมุ้งลวดเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ปุ๊บติดเป็นแม่เหล็กเลยเปิดออกมานะครับเป็นบานผลักปูฟนี่ระบายอากาศนะครับโหอารมณ์เข้าจริงวะ ดีจังเลยนะครับนี่เลยเห็นไหม ตรงนี้บานใหญ่เป็นบานกระจกสไลด์นะครับเปิดได้ปิดมุ้งลวดนะครับกันยุงเข้าลมเข้าอีกแล้วสบายเอากล้องมาด้านนอกเดินไปตรงไหนชี้ได้หมดรั้วนี่ทำใหม่หมดเลยตั้งแต่ฐานล่างเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมทาสีขาวนี่เราก่ออิฐมวลเบานะหมดเลยนะครับแล้วด้านบนนี่มีประตูออกด้วยแล้วก็มีรั้วระแนงด้วยประตูออกตรงนี้รั้วระแนงนี้เราทำหมดเลยนะครับเป็นระแนง ไม้รั้วหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ สีทาหมดเลยนะครับ ผนังฝ้านี่ทำหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ช่อง service เราเพิ่มให้ด้วยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีช่อง service มันไม่มีใช่ไหมเราเจาะเดี๋ยวเราจะใส่ให้มันสวยงามนะครับ ห้องน้ำตรงนี้นะครับเราก็ปูกระเบื้องผนังใหม่นะครับ นี่เป็นลายดอกไม้เลยนะครับ เราปูทับเลยไม่ต้องสกัดด้วย แต่ถ้าใครบอกว่าอยากสกัดก็ได้ มันขึ้นอยู่กับหน้างาน บางหน้างานไม่ต้องสกัดก็ได้นะครับเอาสีตรงนี้โถงนี้ทาหมดเลยนะครับ คุณอาจจะมองว่าสีเนี่ยมันเป็นเขียวคล้ายๆแบบ สังขยา แต่มันอ่อนๆเนาะสังขยาใส่นมมาเยอะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ตรงนี้เราเก็บให้หมดเลย ซึ่งท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกเบอร์สีเองนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เลือกให้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ คุณจะเอาแบบ dark dark เทาๆเลยก็ได้ จะเอาสีเป็นสีอิฐสีอะไรเราทาได้หมดนะครับ ต่อมาคุณผู้ชม ตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้คุณมาดู คุณดูพื้น อันนี้คือกระเบื้องอันเก่าของเขานะ แต่เราทำการ renovate ก็คือ ขูดร่องยาแนวออกนะครับ แล้วก็ลงยาแนวใหม่ พื้นก็ใหม่หมดเลยเห็นไหมกระเบื้องเนี่ยอายุการใช้งานมันโอ้โหมากกว่า 10 ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เราสามารถแค่ขูดยาแนวเนี่ยแล้วก็สามารถทำใหม่ได้แล้วนะครับ ต่อมานี่ประตู ทุกห้องจริงๆประตูเนี้ยเก่าหมดแล้ว เรา ขัดทำความสะอาด ทาสีน้ำมันให้ดูดิเหมือนใหม่กริบเลยคุณผู้ชม เข้ามาในห้องนี้คุณผู้ชม คุณสังเกตได้เลยผนังเราเก็บใหม่หมดนะครับแอร์ตรงนี้เป็นนะตามอายุการใช้งานเห็นไหมคุณดูสีแอร์ก็รู้นะครับ เก่าแต่ผนังเราเก็บให้ใหม่นะครับ ใหม่หมดทั้งหลังคุณผู้ชม หน้าต่างต้องบอกว่าด้านบนเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างพวกแบบที่มันผุมันพังนะ แต่อย่างเช่นบานใหญ่ๆแบบนี้ถ้ามันไม่ได้เสื่อมคุณภาพเนี่ยเราก็ทำการเก็บรายละเอียดให้นะครับ ถ้าไม่ผุไม่อะไรนะเราก็เก็บให้โป๊ให้แดบให้นะครับ แล้วก็เก็บสีใหม่มันก็ยืดอายุการใช้งานได้อีกเป็น10 ปีนะครับ ต่อมาด้านในนี้ครับ ห้องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นห้องใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็นี่ครับเปลี่ยนประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเดินออกไปที่ระเบียงได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างหมดเลยนะครับ รวมถึงฝ้าด้วยนะ แล้วก็ทาสีฝ้าด้วยนะครับ ก็คือสีภายในทั้งหมดเนี่ยเราทำให้ใหม่หมดเลย เอาเป็นว่าพูดไปเดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวขอลงไปที่งานต่อเติมรั้วรอบบ้านก่อนว่าเป็นยังไง เอาตามมาครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังมีแผ่นเหล็กนะครับที่เป็นแบบเนี่ย แล้วก็เทปูนมีการค้ำยันอยู่เลย ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ คอนกรีตเรานะครับ โอ้โห เทเสร็จหมดแล้ว และตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นบัวอีก step หนึ่งนะครับ ขึ้นมาเนี่ยสามารถเอาเท้าเหยียบได้เลยนะ สบายๆเลย คุณผู้ชมดูนี่ เหยียบสบายๆเลยเห็นไหม ตรงนี้เป็นเขื่อนกันดิน ถ้าคุณผู้ชมบอกว่า อยากจะนะครับ ให้มันทรุดช้าลงนะครับ ดินรอบๆตรงนี้ก็จะทรุดเหมือนกัน แต่กว่าจะลงไปถึงขอบนะโหอีกนาน หรือถ้าคุณบอกว่าอยากยืดอายุการใช้งาน ถมขึ้นไปอีกสัก10 เซนพอ อยู่ได้อีกเป็น10 ปี ยังไงก็ไม่ทรุดแน่นอนเนี่ย เราทำรอบเลยนี่ รอบบ้านเลยตามเหลี่ยมตามมุมคุณดูเราเก็บงานนี่ เห็นไหมเข้าเหลี่ยมเข้ามุมรอบบ้านเลยนะครับอ่ะตามมาดูอีกฝั่งครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมนี่เห็นไหมรอบบ้านเลยนะครับนี่คุณดูบันไดเขาขึ้นบ้านคุณดูความสูงอันนี้คือโทษขออนุญาตใช้เท้านี่คือบันไดเดิมนะครับอันนี้คือเขื่อนที่เราทำใหม่นะซึ่งถ้าคุณบอกว่าไม่อยากให้มันทรุดเลยคุณถมเท่านี้เลยถมขึ้นมา นี่เห็นไหมสูงสบาย ส่วนตรงนี้นะครับผนังภายนอกนะครับตัวบ้านทั้งหมดทาสีใหม่หมดนะครับต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูงานห้องครัวภายในว่าเป็นยังไงตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในห้องครัวนะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับได้ใครมาดูนะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับยังไม่เสร็จเลยแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นเนี่ยยังปูไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับฝ้าเราก็ทำแล้วเป็นฝ้าฉาบเรียบเลยสวยงามเลยนะครับแต่ต้องบอกงี้นะครับว่ากระเบื้องผนังตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเลือกลายได้สวยงามมากๆนะครับสวยจริงๆนะครับในห้องครัวตรงนี้นะซึ่งสามารถนะครับเข้าจากตัวบ้านได้ฝั่งนี้คุณผู้ชม นะครับนี่เข้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับเดินเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าห้องครัวตรงนี้เรา ต้องบอกว่าเราทำคานเนี่ยสูงประมาณ40เซนเลยนะแล้วก็เทพื้นอีกนะครับเพื่อที่จะให้ระดับความสูงเนี่ยเท่ากับในตัวบ้านของเดิมนะครับดังนั้นตรงนี้ผมบอกให้เลยว่าไม่ทรุดแน่นอนนะครับลงไมโครไพล์แข็งแรงแน่นอนอยู่ได้นานเลยโอ้โห30 ปีก็ต้องบอกว่าชิลๆเลยนะครับเนาะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ top ด้วยหินแกรนิตนะเป็นสีดำหมดเลยแต่หน้าตรงนี้ปูด้วยเป็นแผ่นแกรนิโต้นะครับแต่ข้างบนเป็นหินแกรนิตนะอ่ะประมาณนี้นะครับซิงค์ล้างจานสเตนเลสนะครับหน้าบานตรงนี้เป็นหน้าบานแบบ มี soft close ด้วยนะครับนี่เลยปิดเสร็จ soft close slow motion เข้าไป สวยงามจริงๆเดินมาด้านนี้คุณผู้ชมมีพื้นที่เหลือนะครับถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนะครับผมมารีวิวตรงนี้ว่าบ้านเนี่ยเป็นโพรงเลยตัวเนี่ยมุดเข้าไปได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คุณสามารถนี่เลยเดินจากตัวบ้านได้เลยแต่ตรงนี้ล็อกเดินเข้าบ้านเนี่ยสูงประมาณ10 เซนขออนุญาตใช้เท้า10 เซนเอง สบายๆและพื้นตรงนี้ดึงขึ้นมาประมาณ60 เซนได้นะครับจบจากแบบดินเดิมนะโหสูงมากๆนะครับตรงนี้เราจบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ยกสูงตรงนี้มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยคุณผู้ชมนี่เปิด ลมเข้ามาหน่อย โอ้โหลมดีจังเลยนี่ อ่ะคลิปนี้นะขอไปอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมถามว่าทำไมผมพูดแบบไม่หยุดเลยเพราะว่าเนื่องจากนะครับมันมีหลาย sector มันมีหลายงานหลายชิ้นมากแล้วก็ขออนุญาตรวมไปในคลิปเดียวแต่คลิปต่อไปสำหรับหลังนี้ขอถ่ายตอนจบทีเดียวเลยจะแยกให้เลยว่าห้องครัวเนี่ยเริ่มยังไงหน้าบ้านเริ่มยังไงทำเขื่อนรอบบ้านยังไงทาสีภายนอกภายในรวมเป็นคลิปเดียวให้เลยเอาเป็นว่าจะอธิบายละเอียดกว่านี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ